เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับพิกัดนะครับ อันนี้ทดสอบจากคอมพิวเตอร์นะครับ พิกัดจะไม่แน่นอนนะครับ เมื่อเลือกเปิดกล้องนะครับ ก็ต้องกดอนุญาต ถ้าจะเช็คอินผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ PC ต้องมีกล้องนะครับ ถ้าไม่มีกล้องก็จะไม่สามารถเปิดกล้องได้นะครับ อย่างแรกจะทดสอบกับ iOS ก่อนนะครับผมเลือกชื่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ ต้องอนุญาตให้เข้าถึงกล้องนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถนำไฟล์จากเครื่องหรือว่าแกลเลอรี่ได้นะครับ ระบบจะบังคับให้เปิดกล้องอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกดคำว่าใช้ภาพนะครับ หรือว่าถ่ายภาพตรงนี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่าถ่ายภาพสำเร็จกดโอเคนะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ 19 แล้วนะครับ ระบบเช็คอินบังคับเปิดกล้อง กดสร้างครับ สร้างเสร็จแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสร้าง Database ที่เป็น Google Sheet ก่อนนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Google Sheet ตั้งชื่อชีตเป็น Check Data นะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ ต่อไปเมื่อเรามี Google Sheet ที่เป็น Database แล้วนะครับ เราจะมาสร้างสคริปต์กันเลยนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือกเพิ่มเติม จากนั้นเลือกเป็นสคริปต์ของ Google Apps กดสร้างสคริปต์เลยนะครับ โครงการที่มีชื่อนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ Check in Open Camera นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ ตรงรหัส GIS ตรงนี้นะครับ จะมีโค้ดอยู่ลบทิ้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ววางโค้ดนี้ลงไปนะครับ เมื่อวางโค้ดลงไปแล้วเราจะเปลี่ยนกันอยู่ 3 ที่นะครับ ก็คือ ประมาณบรรทัดที่ 13 19 แล้วก็ 47 นะครับ โดยบรรทัดที่ 13 นะครับ เราจะไปเลือกใช้ Google Sheet นะครับ โดยมี ID เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็นี่คือ Google Sheet ของเรา ID ทางด้านบนนี้นะครับ ก็ทำการคัดลอกมาเลยครับ หลังจาก d slash ก่อนถึง slash edit นะครับ Ctrl C เสร็จแล้วก็เอามาวางแทนตัวนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 19 นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบรรทัดที่ 47 นะครับ จะเป็นการอัปโหลด Image นะครับ กลับมาที่ Google Sheet ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะมาสร้างโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ใหม่ ตั้งชื่อว่า pic นะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ จากนั้นเปิดเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่เขียนว่า pic ทางด้านบนก็จะเจอ URL อยู่นะครับ ที่ถัดจากคำว่า folder slash นะครับ ตรงนี้นะครับ คัดลอกมาหมดเลยนะครับ กด Ctrl C เสร็จแล้วมาที่สคริปต์นะครับ ประมาณบรรทัดที่ 47 นะครับ ใส่ ID folder ลงไป กดเซฟ1ครั้งครับ เสร็จแล้วครับ การปรับแต่งหน้า GIS ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใน Google Sheet ของเรานะครับ ที่จะมีชื่อแผนงานที่ชื่อว่า name นะครับ เดี๋ยวผมขอคัดลอกไปเลยนะครับ แผนงานแรกนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อว่า name นะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ name นะครับ แล้วก็แผนงานที่2จะชื่อว่า data check กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ จะมีชีต2ขึ้นมา ดับเบิลคลิก แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น data check ครับ กด enter ครับ โอเคนะครับ ก็นี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปเราจะไปสร้างไฟล์ HTML ที่ชื่อว่า from ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด Ctrl C ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วมาที่เครื่องหมายบวกครับ ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น HTML ตั้งชื่อว่า from นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด enter 1 ครั้งครับ ก็จะมีโค้ด HTML อยู่นะครับ ลบทิ้งไปให้หมดเลย เสร็จแล้ววางโค้ดนี้ลงไปครับ โค้ด HTML นะครับ เราแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ นอกจากไปเปลี่ยนพิกัดที่เราต้องการตรวจสอบ และพิกัดที่ต้องการเช็คอินนะครับ เดี๋ยวขอเซฟไว้1ครั้งก่อนนะครับ โดยพิกัดนะครับ ประมาณบรรทัดที่ 117 นะครับ จะมีพิกัดอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะคือพิกัดที่เราตรวจสอบ แล้วก็ประมาณบรรทัดที่ 220 นะครับ พิกัดตรวจสอบ อันนี้เราต้องใส่พิกัดเป็นตัวเดียวกันนะครับ โดยพิกัดนี้นะครับจะตรวจสอบโดยการดึงพิกัดขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเราจะอยู่ห่างจากจุดเช็คอินกี่เมตรนะครับ ส่วนพิกัดตัวที่ 2 จะเป็นการตรวจสอบว่า เราจะสามารถเช็คอินได้ไหมโดยพิกัดทั้ง2ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ วิธีหาพิกัดนะครับ ให้เราเปิดมายัง GoogleMaps นะครับ เราไปที่พิกัดที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ สมมุติว่าผมได้พิกัดตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มันจะมีตัวเลข และจุดและลองจุดๆอยู่นะครับ ก็คลิก1ครั้งนะครับ พอคลิกเสร็จแล้วมันจะบอกว่าคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำพิกัด2ตัวนะครับ นี่คือพิกัดที่เราคัดลอกมานะครับ ตัวแรกนะครับก็ ให้เอามาใส่แทนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ไปแล้ว ลบทิ้งไป ตัวที่2ก็เอามาใส่แทนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วลบทิ้งไป นี่นะครับ แล้วก็ คัดลอกทั้ง2ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปที่บรรทัดที่ ประมาณ220นะครับ ก็ วางแทนเลยนะครับ โอเคนะครับ กดเซฟ1ครั้งครับ ได้และติดจุดและลองติดจุดมาแล้วนะครับ เมื่อได้มาครบหมดแล้วนะครับ ก็มาที่ทางด้านขวาด้านบนนะครับ ก็มาเลือกที่การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ ทุกครั้งที่สร้างระบบขึ้นมาใหม่จะต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกที่รูป ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เลือกเป็น WebApp ครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ มาเปลี่ยนแค่ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงตรงนี้เปลี่ยนเป็นทุกคน เสร็จแล้วกดทำให้ใช้งานได้ครับ ขั้นตอนแรกก็จะขอเข้าสิทธิ์เข้าถึงเหมือนเดิมนะครับ เลือกอีเมล เลือก Advanced ไม่ปลอดภัย เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลือกยอมรับ กดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้ การใช้งานนะครับ เราจะนำลิงก์นี้ไปทดสอบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทดสอบขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ จัดการทำให้ใช้งานได้นะครับ ก็ที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำการทดสอบไปใช้งานเลย ตรงเวอร์ชันนี้จะเลือกเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ทำให้ใช้งานได้นะครับ เพื่อที่จะให้ลิงก์ทดสอบเป็นลิงก์เดิมนะครับ ได้ WebApp ตรงนี้มานะครับ กดคัดลอกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาเลย ก่อนที่เราจะไปทดสอบนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ข้อมูลที่ Google Sheet ก่อนนะครับ ที่ Google Sheet นะครับ สังเกตที่คอลัมน์ A จะมีคำว่า name อยู่นะครับ จากนั้นก็เราก็จะเอาชื่อมาวางลงไปนะครับ โดยที่แถวที่ 2 จะขึ้นชื่อด้วย name นะครับ โดยที่แถวที่ 1 จะเป็นคำว่า name นะครับ แล้วก็แถวที่ 2 ก็จะเป็นชื่ออย่างนี้นะครับ เราสามารถใส่ชื่อลงไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมากด refresh 1ครั้งนะครับ เมื่อเราเลือกชื่อสกุลนะครับ ชื่อก็จะขึ้นมานะครับ โดยชื่อเหล่านี้ก็จะอยู่ใน Google Sheet ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นไกด์นำทางนะครับ แต่เราสามารถเพิ่มชื่อนอกเหนือจากนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมมันได้ทำ dropdown เอาไว้นะครับ อันนี้แค่เป็น list นำทางเฉยๆนะครับ ผมพิมพ์คำว่าทองก็จะมีคำว่าทองขึ้นมาอย่างนี้นะครับพิชิตสายทอง ดึงพิกัดปัจจุบัน สำหรับพิกัดนะครับ อันนี้ทดสอบจากคอมพิวเตอร์นะครับ พิกัดจะไม่แน่นอนนะครับ หน่วยพิกัดจะห่างประมาณ 60,000 เมตรเลยนะครับ หน่วยพิกัดจะเป็นเมตรก็เพราะว่า ต้องการความแม่นยำนะครับ เลยให้หน่วยพิกัดเป็นเมตรนะครับ เมื่อเลือกเปิดกล้องนะครับ ก็ต้องกดอนุญาต เนื่องจากว่าถ้าจะเช็คอินผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ PC ต้องมีกล้องนะครับ ถ้าไม่มีกล้องก็จะไม่สามารถเปิดกล้องได้นะครับ ดังนั้นใน PC ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำลิงก์นี้นะครับ ไปเปิดที่โทรศัพท์ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบทั้ง Android แล้วก็ทั้ง iOS เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ อย่างแรกจะทดสอบกับ iOS ก่อนนะครับผมเลือกชื่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีชื่อนำทางขึ้นมาใน Google Sheet เหมือนเดิมนะครับผมเลือกชื่อนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะดึงพิกัดตัวนี้นะครับ ในครั้งแรกก็จะอนุญาตให้เข้าถึงพิกัดนะครับ กดอนุญาตนะครับ ตรวจสอบแล้วสำเร็จนะครับ กดโอเคนะครับ ถ้าใช้จากงานโทรศัพท์นะครับ พิกัดจะแม่นมากเลยนะครับ อันนี้ผมจะอยู่ห่างจากจุด 16 เมตรเองนะครับ ต่อไปจะทำการเปิดกล้องนะครับ ต้องอนุญาตให้เข้าถึงกล้องนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ก็ จะไม่สามารถ นำไฟล์จากเครื่องหรือว่าแกลเลอรี่ได้นะครับ ระบบจะบังคับให้เปิดกล้องอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกดคำว่า ใช้ภาพนะครับ หรือว่าถ่ายภาพตรงนี้นะครับสำหรับ iOS นะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่า ถ่ายภาพสำเร็จกดโอเคนะครับ เมื่อได้ภาพมาแล้วเราก็สามารถกดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า เราอยากได้ภาพใหม่ก็มากดถ่ายใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถ่ายภาพอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ สำเร็จนะครับ คุณมาสายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโค้ดกันว่าโค้ดนี้อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับ Android กันนะครับ สำหรับ Android นะครับ ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อนามสกุลตรงนี้นะครับ แตะ1ครั้งก็จะมีชื่อให้ขึ้นมาเลือกแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยผมเลือกชื่อนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะมากดปุ่มดึงพิกัดนะครับ ก็ต้องตกลงนะครับ เพื่อขอเข้าถึงพิกัดนะครับ โอเค ดึงพิกัดเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ห่างประมาณ 10 เมตรนะครับ ต่อไปจะใช้เมนูเปิดกล้องนะครับ การเปิดกล้องก็ต้องขอใช้สิทธิ์เข้าถึงเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะเปิดกล้องขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับ ก็ให้เรามากดที่คำว่าถ่ายภาพหรือใช้ภาพตรงนี้นะครับ ถ่ายภาพสำเร็จนะครับ กดโอเค ถ้าเกิดว่าถ่ายภาพแล้วยังไม่ใช้ได้ครับ ก็กดถ่ายใหม่นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ มาเมื่อกดถ่ายมาแล้วก็เลือกถ่ายภาพครับ เดี๋ยวขอมองกล้องก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อมองกล้องได้แล้วนะครับ ก็กดคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ กดบันทึกรอสักครู่นะครับ การบันทึกก็จะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราได้แนบไฟล์เข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ทีนี้เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูที่หลังบ้านยังไงนะครับ เรามาดูที่ Google Sheet ของเรานะครับ อยู่ที่แผนงานที่ชื่อว่า Data Check นะครับ ก็จะมีการเช็คอินเข้ามา 2 ครั้งนะครับ ครั้งนี้คือผมเช็คมาจาก iPhone นะครับ รูปถ่ายก็คือ จะเป็นรูปนี้นะครับ ครั้งที่ 2 ผมเช็คมาจาก Android นะครับ รูปถ่ายก็จะเป็นรูปนี้นะครับรู้สึกว่ากล้อง Android จะสวยกว่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในโฟลเดอร์ที่เขียนว่า Pic ก็จะมีรูปถ่ายอยู่ 2 รูปเหมือนกันนะครับ จะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บรูปถ่ายเอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่โค้ดของเรานะครับ เราจะมาเปลี่ยนอีกครั้งที่สำคัญมีอยู่ 2 แห่งนะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นไปประมาณที่ไฟล์ form html นะครับ เป็นการเซตเวลานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นการเซตเวลา ก็คือจะเซตตั้งแต่6โมงเช้านะครับ6โมงเช้าถึง8โมงนะครับ ช่วงเวลาประมาณ8โมงนะครับ30 ไม่เกินนี้นะครับ จะขึ้นว่าสวัสดียามเช้าขอต้อนรับเข้างานนะครับ หลังจากนั้นไปนะครับ หลังจาก8โมงขึ้นไปถึง 16:30 นะครับ ก็คือ4โมงครึ่งนะครับ จะบอกว่าคุณมาสายนะครับ แต่ถ้าใครเช็คอินนอกเหนือจากเวลา 2 ตัวนี้ก็จะบอกว่าคุณส่งนอกเวลาราชการนะครับ ก็สามารถส่งได้เหมือนเดิมแต่ก็จะขึ้นคำนี้นะครับ แล้วก็ประมาณบรรทัดที่ 224 นะครับ distance ตรงนี้นะครับ 100 ตรงนี้นะครับ ก็คือระยะห่างที่ไม่ให้เกินนะครับ ถ้าเราจะเอามากกว่า 100 หรือว่าน้อยกว่า 100 ก็ได้นะครับ ก็แนะนำให้ไม่แคบมากนะครับ เพราะว่าการเช็คพิกัดอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ประมาณ 20-30 เมตร อะไรแบบนี้นะครับ ก็ใส่ประมาณ 100 เมตรก็น่าจะได้ดีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะวางโค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์วิดีโอสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำแล้วติดขัดตรงไหนนะครับ หรือทำแล้วไม่ผ่าน สามารถติดต่อได้นะครับ จะมีช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรืออยากให้ผมทำเกี่ยวกับระบบไหนก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ